สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะทำวิดีโอเกี่ยวกับว่าตูนหายไปไหนทำไมคนมาคอมเมนต์ตูนเยอะมากเลย น้องตูนหายไปไหน พี่ตูนหายไปไหนรอคลิปอยู่นะคะ แล้วพวกน่ะตูนจะมาอธิบายว่าทำไมตูนหายไปอะไรประมาณนี้นะทุกคนคือ เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างอะที่แบบเรารู้สึกว่าช่วงปีที่ผ่านๆมาเราเจออะไรมาเยอะมากมากๆจนตูนต้องแบบ หยุดโซเชียลไปเพื่อไปเหมือนดีท็อก สุขภาพแล้วก็จิตใจตูนอะตูนอยากทำให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็จิตใจตูนแข็งแรงก่อน ตูนถึงจะกลับมาโซเชียลได้ มาทำ YouTube มาเล่นโซเชียลได้นะคะ ตูนไล่เป็นไทม์ไลน์เลยนะทุกคนก็คือช่วงที่ตูนแบบปี 2022อะตูนเสียคนในครอบครัวของตูนไปแบบกระทันหันนะทุกคน กระทันหัน ถ้าทุกคนสังเกตปี 2022 ตูนก็เริ่มอัปโหลดวิดีโอน้อยลงแล้วอะก็คือแบบ ถ้าใครติดตามตูนมาตั้งแต่ช่วงนั้นอะคนก็เข้ามาให้กำลังใจตูนเยอะแต่ตูนนะไม่เคยบอกสาเหตุหรืออะไรพวกนี้นะตูนขอละไว้นะคะ เพราะว่า detail มันค่อนข้างแบบ เป็นแผลทางจิตใจของครอบครัวเรามากเลยแล้วคือแบบ ทั้งปีนั้นอะตูนโศกเศร้าแบบเสียใจแบบมากๆแล้วคือแบบ จนแบบสมาชิกในครอบครัวตูนบางคนต้องไปหาจิตแพทย์ทุกคนแบบ มันช็อกกระทันหันมากๆอะทุกคน อ๋อไม่อยากพูดเรื่องนี้ก็ผ่านไปปี 2022 นะ ขอไม่ลงรายละเอียดมาก แต่ว่า มันทำให้ตอนนั้นสภาพจิตใจตูนก็เริ่มแย่มาเรื่อยๆอะทุกคน แล้วปี 2023 เริ่มดีขึ้น ตูนได้งานพอดี พอได้งานปุ๊บ แล้วตูนก็เรียนแบบบ้าคลั่งมากเลยอะตูนเรียนแบบ 3 คลาสต่ออาทิตย์อย่างเงี้ย บางทีแบบเรียน 3 วัน 4 วัน ทำงาน 3 วันอย่างเงี้ย ทุกคนก็แทบจะทุกวันอะทุกวันตูนมีตารางของตูนแล้วว่าตูนทำอะไรบ้างก็คือ fix เลยอะตูนก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำวิดีโอมากเท่าไหร่นะคะ ปี 2023 แล้วประกอบกับ ช่วงเมษาตั้งแต่ 2023 ตูนเริ่มมีความรู้สึกว่า ร่างกายด้านซ้ายตูนอะชา นอนอยู่ตื่นขึ้นมาชาทุกคนชาเหมือนแบบคนแบบ เริ่มเหมือนมีอะไรแบบ ความรู้สึกตูนว่ามันไม่ปกติอะมันไม่ปกติกับร่างกายตัวเองอะ ตูนก็เลยไปหาหมอโรงพยาบาลแรกแล้วหมอโรงพยาบาลแรกวินิจฉัยตูนแบบผิดๆแบบวินิจฉัยว่าตูนเหมือนเป็นโรคไหลล็อกหรืออะไรประมาณนี้เนาะโรคคนแก่เนาะตูนก็แบบเฮ้ยจะเป็นไปได้ไงเราก็ออกกำลังกายเราก็ active อะไรพวกนี้ตลอดเวลาแล้วหมอจะบอกว่าเราไม่ได้อะไรนะไม่ค่อยเคลื่อนไหวได้ยังไงเนาะเราก็เลยรู้สึกแบบแปลกๆแต่ว่าณตอนนั้นน่ะคือตูนมีตารางทุกวันแล้วที่ญี่ปุ่นอะข้อเสียก็คือ การหาหมออะต้องหาหมอแค่วัน เขาเรียกอะไรวันทำงานอะจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์ ไปหาหมอยากมากนะคะทุกคนก็แล้วตูนก็มีตารางเรียนมีตารางทำงานก็คือแทบ คือทุกวันอยู่แล้วอะมัน fix เลยว่าตูนไอ้เนี้ย คือถ้าตูนไปหาหมอตูนต้องเลือกว่าตูนจะหยุดวันทำงานหรือว่าจะหยุดวันที่ตูนเรียน นั่นแหละทุกคนมันก็เลยหาค่อนข้างยากนิดนึงแล้วประกอบกับไอ้โรงพยาบาลแรกมันเป็นคลินิกเนาะที่หาแบบหลังเลิกงานได้เราก็เลยไปปุ๊บ หมอจ่ายยามาให้กินก็รู้สึกว่าไม่ดีขึ้นพอเดือนถัดไปก็ไปหาหมออีกหมอก็พูด วินิจฉัยแบบเดิมอะแบบเดิมเลยทุกคนแล้วแทบไม่เอาตูนไปจับตรวจหรืออะไรพวกนี้เลยอะตูนก็เลยบอกอากิว่าแปลกๆแล้วตูนไม่เชื่อใจหมอโรงพยาบาลนี้ ไม่เชื่อใจแต่ว่าก็ได้ยามาอีกแต่ณตอนนั้นอะตูนยุ่งมากอะด้วยเวลา คือทั้งตูนทั้งอากิอะก็ยุ่ง เพราะณตอนนั้นตูนอยู่จังหวัดโอกายาม่านะทุกคน ก็คือไม่ได้อยู่จังหวัดคากาวะทีนะแต่ว่าแล้วพวกตูนอะวันหยุดอย่างเงี้ยพวกตูนก็ขับรถไปกับอากิอะก็ขับรถมาคากาวะเพื่อมาดูสวนมาอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแต่ตอนนี้ตูนอยู่คากาวะแล้วนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านปู่กับย่า เดี๋ยวตอนท้ายๆอาจจะรู้ว่าทำไมสาเหตุที่ตูนย้ายมา ปุ๊บ พอครั้งที่2ตูนก็รู้สึกว่าแปลกๆแล้ว แล้วตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าจะผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนเพราะเราไม่ได้มีเวลาไปหาหมอเลยแล้วเราไม่อยากหยุด งานเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำงานเราก็อยากทำงาน performance เราให้ดีที่สุดเนาะก็ ผ่านไป เจ็บขนาดไหนก็ทนเอาทนพอทนโอ้รู้สึกทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยโทรไปหาโรงพยาบาลที่2ปุ๊บโรงพยาบาลที่2อ่ะ บอกว่าต้องให้โรงพยาบาลแรกอะทำจดหมายส่งเรื่องมาตูก็เลยบอกไม่เอาไม่ใช่โทรด้วยไปด้วยไปโรงพยาบาลที่2ตูก็เลยรู้สึกบอกอากิว่าโรงพยาบาลนี้ตูนไม่หาได้ไหมเพราะตูนรู้สึกว่าตูนไม่อยากเอาเรื่องของโรงพยาบาลแรกอะส่งลงมาโรงพยาบาลที่2เพราะตูนรู้สึกว่าโรงพยาบาลแรกอะหมอแบบช่วยอะหมอวินิจฉัยตูนผิดอะตูนรู้สึกตูนแอนตี้หมอเลยอะคือแบบมันไม่ใช่แล้วอะแล้วทีนี้ตูก็เลยช่วง เวลาผ่านพ้นไปช่วงสิงหาถึงสิงหาตูนลากยาวมาเลยจริงๆทุกคนตูนพยายามทนเพราะว่าการหาหมอที่ญี่ปุ่นค่อนข้างยากนะทุกคนถ้าสมมุติเป็นคนไข้ใหม่อะ ไปโรงพยาบาลที่3โรงพยาบาลที่3ตูนก็เป็นคนไข้ใหม่เนาะเข้า walk in ครั้งแรกก็ ต้องไปทำบัตรไปอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ เจอหมอนัดเจอหมอแต่ว่าก็ไม่ได้นี้ก็แค่เล่าอธิบายอาการให้หมอฟังแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตรวจเนาะอีกเดือนนึงแหละกว่าจะได้คิวปุ๊บ แล้วหมอเจอเอ็กซเรย์แล้วหมอก็นัดอีกนัด MRI อีกก็คือโรงพยาบาลนั้นนะตูนรู้สึกว่าตูนไป3รอบ ปุ๊บแต่ว่ามันใช้เวลาระยะเวลานานนะทุกคนเพราะว่ากว่าจะบุ๊กกว่าอะไรพวกนี้อ่ะ เพราะว่ามันต้องได้คิวหมอด้วยคิวแผนกที่ต้องเช็คตูนด้วยอะ แล้วพอ MRI ปุ๊บหมอรู้สึกว่าหมอเห็นความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับตรงบริเวณคอตูนนะคะ แล้วหมอก็บอกว่าตรงเนี้ย โรงพยาบาลมันเป็นโรงพยาบาลในเมืองเนาะเป็นโรงพยาบาลใหญ่ในเมืองนั่นแหละ หมอบอกว่า อุปกรณ์แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้มีตรงนี้ไม่ได้มีแบบ support ตรงนี้มากพอเพราะว่ามันค่อนข้างแบบเฉพาะที่มากๆเลยอะหมอก็เลยทำจดหมายส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใหญ่ไปโรงพยาบาลใหญ่ในเมือง จังหวัดโอกายาม่านะคะโรงพยาบาลโอกายาม่าไดกากุเบียวอินซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยตุนขอกราบเลยคือแบบพยาบาลแล้วก็หมอที่ดูแลคนไข้ หมอที่ดูแลตุนอะดีมากดีมากจริงๆมากๆมากๆเลยอะ ปึ๊บ ส่งตัวไปตูนรู้สึกว่าตูนจะประมาณ เดือนกันยาหรืออะไรประมาณเนี้ยตูนจำไม่ได้อะไทม์ไลน์อะ พอส่งตัวตูนไปอะเชื่อไหมทุกคนว่าตูนเข้าหาหมอตั้งแต่เช้าเย็นๆเช้าเย็นแบบเนี้ยเพราะว่า ขับรถไปกลับอะเกือบ4ชั่วโมงแล้วเนาะมันอยู่ในตัวเมืองโอกายาม่าเนาะทุกคนแล้วรถมันติดอะ อากิก็แบบขอบคุณคุณพ่อบ้านมากๆเลยที่แบบ สละเวลาพาตูนไปหาหมอทุกรอบอะเพราะมันค่อนข้างศัพท์ค่อนข้างยากอะไรพวกนี้แล้วมัน detail เยอะเนาะทุกคน ไปหาหมอครั้งแรกหมอโอ้ยหมอ โรงพยาบาลนี้หมอจับตูนตรวจละเอียดมากรู้สึกว่าก่อนที่ตูนจะผ่าตัดอะ ตูนโดนตรวจแบบละเอียดหลายรอบมากอะ4รอบ4รอบได้มั้ง ทั้งเอ็กซเรย์ MRI ตรวจปอดคือเยอะมากขนาด MRI ตูนอะต้องตรวจแบบธรรมดาแล้วก็ตรวจแบบฉีดสารเข้าไอ้เนี่ยเข้าเส้นเลือดเนาะทุกคนโหคือแบบ อะไรที่ไม่เคยทำอะได้ทำหมดเลยแล้วณตอนนั้นตูนรู้สึกว่าร่างกายตูนอะ เหนื่อยกับการ ใช้ชีวิตทั้งเรียนทั้งทำงานแล้วก็ไปหาหมออะไรพวกเนี้ยคือหมดพลังงานไปแล้วอะตูนก็เลยไม่ได้มาทำวิดีโอหรืออะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะทุกคนตูนรู้สึกว่าแล้วตูนก็ไม่ได้อยากเอาพลังงานเหนื่อยๆมาให้ทุกคน รับรู้หรืออะไรพวกเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นปัญหาของเราเราเลยไม่อยากมาพูดให้ทุกคนฟังมากอะแล้วณตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ก้อนที่อยู่นั่นน่ะมันเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งคือ มันมีความกังวลใจ ในความคิดตูนเยอะมากๆเลยอะมันก็เลยเลือกที่จะตูนก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้เนาะ แล้ว รู้ว่าตัวเองเป็นก้อนเนื้อที่กดทับเส้นประสาทอะประมาณเดือนพฤศจิกายนประมาณเนี้ยทุกคน พฤศจิตุลาประมาณตุลาปุ๊บตูก็เลยตัดสินใจลาออกจากที่ทำงานเนาะเพราะว่าหมอแนะนำแล้วว่าไม่ให้ตูนก้มเงยก้มๆเงยๆทำงานนะนานเพราะว่าเดี๋ยวมันอาการจะแย่เอาก่อนผ่าตัด คือหมอถามตูนเลยว่าจะผ่าหรือจะเอาไว้หรืออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าหมอเขามองแล้วว่าไม่น่าจะใช่ก้อนเนื้อร้ายเปอร์เซ็นต์อะ แต่ว่าตูนก็รู้สึกว่าในเมื่อมีโอกาสผ่านะตอนนี้เรายังไม่มีลูกยังแบบ มีอิสระหรืออะไรพวกมีเวลาอะไรพวกนี้เนาะตูก็เลยรู้สึกว่าผ่าเลยค่ะหมอ ผ่าเลยหมอก็จับ recheck ทุกอย่างแล้วก็นัดมาได้วันที่ 31 มกราวันของปีนี้นะคะปี 2024 ปี 2024 แล้วประกอบกับบริษัทที่ทำอยู่อะที่อากิทำอยู่อะคือวันลาหยุดอะลายากค่อนข้างยากอะไรประมาณนี้ซึ่งเพราะงานมันยุ่งมากอะแล้วบวกกับที่เราต้องไปหาหมอที่ค่อนข้างไกลแล้วก็ต้องกลับมาจังหวัดเนี่ยมันอะไรหลายๆอย่างอะทุกคนเดือนกันยาพวกตูนก็เลยประสบอุบัติเหตุ ซึ่งตูนอะ เคยโพสต์ไปในเพจ Facebook แต่ว่าตูนก็ลบออก เอออากิหลับใน เหมือนในหนังเลยทุกคน รถตูนน่ะสีกับกำแพงอะโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรรถไม่ได้พลิกคว่ำหรืออะไรพวกเนี้ยขนาดตำรวจหรือว่า รถเครนที่มายกรถอะก็บอกว่าโชคดีมากอะไรประมาณเนี้ยคือโชคดีที่พวกตูนน่ะไม่เป็นอะไรทั้งคู่แต่รถอะล้อเบี้ยวหรืออะไรพวกนี้แล้วก็กับ อ่า สีข้างรถอะถลอกทั้งแถบ เพราะว่ามาโค้งแบบเนี้ยแล้วก็อยู่ดีๆก็ทืดไปเลย เออแล้วทีเนี้ยเดือนกันยาพวกตูนเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมแล้วอากิเขาก็เริ่มคิดทบทวนแล้วว่า ถ้าจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆอะไม่ได้ไม่ได้เขารู้สึกว่าเขาอะต้องย้ายมาอยู่จังหวัดนี้ มาอยู่จังหวัดคากาวะเพื่อให้แบบ มีพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาอะอยู่ข้างๆตูนได้อะแบบวันไหนที่อากิ ไม่ว่างหรือพวกนี้ติดทำงานอย่างน้อยก็มีพ่อหรือแม่อะไรพวกเนี้ยที่พาตูนไปหาหมอได้หรือ นางเป็นห่วงตูนมากนางกลัวตูนจะเป็นลมหรือเป็นอะไรในบ้านอะอย่างน้อยก็มีญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่ที่อยู่ข้างๆละแวกบ้านข้างๆเนาะอะไรประมาณนี้ ประจวบเหมาะกับ มีงานอะจังหวัดเนี่ยมีเอเจนต์อะมีเอเจนซี่อะโทรหาอากิพอดีว่าคุณสนใจงานจังหวัดนี้ไหมมีบริษัทเปิดรับแล้วพวกเราคือมันประจวบเหมาะอากิไม่ได้สมัครงานอะไรใดๆนะเพราะนางก็ยังห่วงงานที่เก่าอยู่อะไรประมาณเนี้ยห่วงลูกน้องอะไรหลายๆอย่างอะแบบมันมีเรื่องอะไรให้นางคิดอะแล้วมันทุกอย่างอากิ โอกาสมันก็ไม่ได้มาง่ายๆแล้วมันอยู่ใกล้บ้านอะ อากิก็เลยไปสัมภาษณ์ อ่ะได้ต้องย้ายบ้านต้องย้ายบ้านเลยแล้วพวกเนี้ยก็คือสิ้นเดือนอะสิ้นปีอะ ต้นปี 2024 อ่ะ ตูนย้ายมาบ้านหลังนี้กันนะคะ มาจังหวัดคากาวะกัน เพราะว่าอากิเริ่มทำงานเดือนมกรานะทุกคน นั่นแหละ แล้ววันที่ 31 อ่ะ ตูน 31 มกราตูนก็ไปผ่าพอดี ตูนอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณ 8 วันทุกคน ถ้า detail ในโรงพยาบาลการไปหาหมอทุกคนมันเยอะมาก เยอะมาก ถ้าใครอยากฟังประสบการณ์ถ้าตูนเล่าในโรงพยาบาลนี่มันเยอะ มันเยอะมากจริงๆทุกคนที่ตูนประสบพบเจออะ ถ้าใครอยากฟังประสบการณ์การไปหาหมอหรืออะไรพวกนั้น คอมเมนต์ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอแยก แต่ถ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไร <laughs> นั่นแหละ ปุ๊บ พอ 8 วันแล้วไอ้บ้านหลังเนี้ย renovate ด้านในยังไม่เสร็จนะ ทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ แต่ว่าเสร็จไอ้ส่วนสาธารณูปโภคสำคัญนะเสร็จไปแล้ว เริ่มโอเคขึ้นแล้ว ตูก็เลยกลับมาทำวิดีโอมาชี้แจงนะทุกคน คือมันช่วงชีวิตคือแบบ มันเยอะมากจริงๆอะ แล้วหลังจากผ่าตัดอะทุกคนเชื่อไหมว่า มันไม่ได้จบแค่นั้นนะ ฮอร์โมนตูนแบบสวิงมากอะ ฮอร์โมนตูนแบบ แปรปรวนสุดๆไปเลยอะ ทั้งสิวขึ้น ทั้งแบบอารมณ์ แล้วก็ อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เหมือนภูมิคุ้มกันตูนอะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนอะ ก่อนหน้าเนี่ยตูนไปเรียนไปทำงานอะไรพวกนี้ตูนแทบจะไม่ได้ใช้มาร์กอะ ไม่ใช้ผ้าปิดปากอะ แต่ตูนไม่เคยเป็นโควิดเลย แต่หลังจากผ่าตัดได้ไม่กี่เดือนอะตูนเป็นโควิดอะทุกคน ทั้งๆที่ตูนแทบจะไม่ได้ออกไปไหน แต่ตูนเป็นโควิดอะ <laughs> ตูนก็เลย โอ้ยแบบร่างกายตูนมันอ่อนแอลงเนาะ แล้วหลังจากนั้นอีกอะ หลังจากหายโควิดแล้วตูนก็เป็นโรคกรดไหลย้อนที่เป็นกรดไหลย้อนหนักมากอะ หนักมากๆกินไปแสบท้องเลยแบบจุกท้องจุกเสียดคือแบบมันหนักมาก ถ้าใครเคยเป็นโรคกรดไหลย้อนจะรู้นะคะ เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาก็ไปหาหมอไปส่องกล้องนะคะ เพราะว่าอากิเขาก็กังวลเนาะ พอส่องกล้องหมอก็เลยบอกว่าสะอาดมากไอ้ข้างในตูนอะ ช่องท้องอะไรพวกเนี้ยเป็นแค่กรดไหลย้อนจริงๆ เราก็เลยรู้สึกโล่งใจขึ้นมา หมอก็บอกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ปรับ พฤติกรรมการกินของเรา ตูก็เลยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารไทยเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าอาหารไทยค่อนข้างรสจัดเนาะ ก็ต้อง มาเปลี่ยนมากินอาหารญี่ปุ่นอะ โอ้ชีวิต คือชีวิตนี่คือกินยาวนเวียนอยู่กับโรงพยาบาลแบบเยอะมากมากๆ ไปหาหมอแทบทุกเดือนจริงๆอะมันเหนื่อยอะทุกคน นั่นแหละที่ตูนอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าสาเหตุที่ตูนหายไปเพราะอะไร เพราะว่าด้วยสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจตูนด้วยเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วทุกคนก็เลยหันกลับมาทำวิดีโอให้ทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงตูน คือตูนแบบดีใจมากจริงๆแบบ ขนาดตูนหายไปคิดว่าจะไม่มีใครคิดถึง แล้วก็คนคอมเมนต์คิดถึงเยอะมากมากมากๆแล้วที่ขอบคุณมากๆมากๆเลยคือพี่เก๋เป็นพี่ที่น่ารักมากๆ ทุกคนเป็นพี่คนไทยในญี่ปุ่นที่น่ารักมาก พี่เก๋มีเซนส์อะไรสักอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เหมือนเวลาช่วงที่ตุนเกิดเหตุการณ์หรือพวกนั้นถ้าตุนเงียบหายไปอะ พี่เขาก็จะทักมาแล้วน้องตุนเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมช่วงนี้หายไปหรืออะไรประมาณเนี้ยก่อนวันที่ตุนจะผ่าตัดอะพี่เก๋ก็ส่งขนมอะไร ส่งขนมมาเป็นกำลังใจให้ตูนเนาะแล้วก็ส่งขนมให้คุณพ่อคุณแม่อากิอะเพื่อแบบ ย้ายเพราะตุนย้ายมาบ้านใหม่มาบ้านที่คากาวะเนาะอ๋อแบบพี่เก๋น่ารักมากจริง ๆ แบบขอบคุณมากจริง ๆ ไม่เคยคิดว่าจะ การย้ายมาญี่ปุ่นแล้วเจอแบบพี่คนไทยที่ยังไม่เคยเจอหน้าทุกคนแต่ดีกับเรามากขนาดนี้แบบ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ห่วงใยตุน ขอบคุณมาก และหลังจากนี้เดี๋ยวตุนจะพาทุกคนไปสวนองุ่นนะทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวไปดูวิดีโอสวนองุ่นกัน วิดีโอถัดไปนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ